ສະบายดีทุกคนเนาะ โอเคเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ สามสิบเอ็ด เนาะ นำจะมาเทรดเก็บเนาะ พอร์ต สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ในส่วนของอ่า อี พี ที่ สิบ เนาะทุกคนเนาะ ก็ก็ย้อนว่าบ่ทันเนาะ เงินก็อยากหาเนาะทุกคนเนาะ ก็เก็บตามกำลังเขาเนาะ จากมื้อนั้นเนาะ มื้อนั้นเป็น อี พี เก้า เนาะ มาเบิ่งกันเนาะ ผู้ใดที่เบิ่งคลิปบ่เต็มอยู่ในอ่า TikTok เนาะ มันลงได้แต่ สิบ นาทีเนาะ ก็อยากเห็นคลิปเต็มๆในการเทรดก็ไปเบิ่งอยู่ใน YouTube เนาะ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งเนาะว่าพอร์ตของเราได้เท่าไหร่แล้วทุกคนเนาะ อ่า หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสิบจุดสี่เก้า เนาะทุกคนเนาะ อ่า ซึ่งจากวันที่ ยี่สิบสาม ที่นำเก็บพอร์ต อี พี เก้า เนาะกะผ่านมามื้อนี้ก็เป็นมื้ออ่าแปดมื้อเนาะ แสดงว่าน้ำสิได้เก็บอยู่มือละ หนึ่งพันสามร้อย เนาะ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ เด้เนาะทุกคนเนาะ อ่า รวมแล้วก็เป็น หมื่น ไปนิดนิดนึงเนาะ หมื่น ประมาณ สี่ร้อย นี่แหละเนาะ กะพอดีแปดมื้อเนาะทุกคนเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันเนาะทุกคนว่าเราจะไปรอดหรือเราสิล้มเหลวเนาะ มื้อนั้นก็ถือว่าเป็นอีหยังที่เสี่ยงอีหลีเนาะทุกคนเนาะ ถ้าหากเราบ่ค่อยเก็บหั้นนะ แล้วอยู่ๆเรามาเก็บหลายบาดเดียวเนี่ย อันนี้ที่บ่แนะนำให้เฮ็ดเลยเนาะ วิธีการเฮ็ดแบบนี้เนาะ เพราะว่ามันอาจจะเฮ็ดให้พอร์ตเจ้าแตกได้เนาะ สำหรับตัวนี้เนาะ อ่ะกะไปเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะว่าสิเป็นจังไดเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็เงินหลายพอร์ตน้ำโตนำก็มีโอกาสหลายเนาะทุกคนเนาะ อ่ะเดี๋ยวซิมทางไปก่อนเนาะ สามร้อยเนาะ เดี๋ยวซิมทางไปก่อนเนาะ อ่าเดี๋ยวซิมทางไปก่อน โอเคทุกคน buy อีกฮอบหนึ่งเนาะ อ่ะมั่นใจอยู่ buy อีกฮอบหนึ่ง อ่ะไม่นี่จัดไปอยู่หกร้อยเนาะ มั่นใจหน่อยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่าตลาดน่าจะมีโอกาสขึ้นได้เนาะ แต่ปัจจุบันนี้ก็อยู่โซนในส่วนของ sideway เนาะทุกคนเนาะ อ่า ถ้าหากนำหลังจากนำเก็บเดือนนี้เนาะ พอดีมื้อนี้ก็เป็นท้ายเดือนพอดีเนาะนำจะเก็บเป็นมื้อสุดท้ายของเดือนเนาะ เดือนหน้านำจะลดเปอร์เซ็นต์ลงมาเหลือเก็บ ห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ เพราะว่าคันยังเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ อีกเนาะ มันพอร์ตมันอ่าโตแล้วก็ต้องเอากำไรหลาย ความเสี่ยงมันจะสูงเนาะ โอเค สวย win ไปหนึ่งออเดอร์เนาะทุกคนเนาะ อ่ะ มาละเนาะ แสดงว่าพอร์ตรวมแล้วต้องเป็น สองหมื่นสามพัน ต้องเป็น สองหมื่น อ่า สองหมื่นปลายๆเนาะทุกคนเนาะ สองหมื่นสาม สองหมื่นสี่ ไปแหละเนาะ ถึงจะได้ อ่าถึงนะ โอเค มาอ๋อ ปรับเงินผิดเนาะ อ่ะ เดี๋ยว อ่ะ กด buy อีกรอบหนึ่งเนาะ พอดีมาซนแนวต้านเนาะ ไม่นี่มัวแต่ปรับเงินเนาะ ก็เลยว่าเกือบบ่ทันเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะว่าสิ win หรือสิ loss ทุกคนเนาะ อ่ะไม่นี่ก็เอากำไรไปอีกเนาะ ไปแปดร้อยเนาะ มั่นใจอยู่เนาะทุกคนเนาะ แต่เดี๋ยวนำสิเริ่มไปไม่ใหญ่ๆขึ้นเนาะ เพราะว่าเพื่อให้ได้กำไรไวเนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นเร็วๆเลยเนาะ เพราะว่านำการเทรดการเทรดก็นำก็จะเลือกตลาดที่งามเลยแหละเนาะก่อนจะมาเทรดบ่แม่นว่าอยู่ๆสิเข้ามาเทรดเลยเนาะทุกคนเนาะ อ่ะปัจจุบันนี้ก็ยังขาดอีกประมาณ หมื่นหนึ่งเนาะ ยังขาดอีกประมาณหมื่นหนึ่ง เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะทุกคนเนาะ สี่พันหกร้อย เนาะ เราสิไป สี่พันหกร้อย เลยเนาะ อ่าเดี๋ยวเบิ่งโซนก่อน โซนของตลาดก่อน โอเคบายขึ้นอีกรอบหนึ่งทุกคน อ่าบายอีกหนึ่งรอบเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งเนาะว่าสิไปได้บ่เนาะเพราะว่ารู้สึกว่าตลาดนี้น่าจะมีโอกาสขึ้นเนาะช่วงตลาดช่วงเช้าจะเป็นตลาดงามเนาะ ช่วง แปด เก้าโมงเนาะสิบโมงนี่ก็ได้เนาะตลาดงาม เนาะเรามาเบิ่งกันนะทุกคนเนาะ วันนี้กลับไป สี่พันหกร้อย เนาะ เพื่อจะให้บรรลุเป้าเนาะนำพยายามหาตลาดที่ว่างามที่สุดเนาะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงตลาดที่งามละเนาะ นำจึงเข้าเทรดเนาะคันตลาดบ่งามก็สิบ่เทรดเนาะทุกคนเนาะ โอเคสวย วินเนาะ อ่าตอนนี้ได้มา หมื่นเก้าพัน แล้วเนาะ หมื่นเก้าพัน ละเนาะ ก็ยังขาดอีก ห้าพัน เนาะยังขาดอีก ห้าพัน ก็เป็น สองหมื่นสี่พัน ก็ จบนะทุกคนเนาะ อ่ะไปต่อไปต่อ เอ่อ ขาดอีก ห้าพัน ไป หกพัน เลยเนาะ ไป หกพัน เนาะอ่ะ โอเคอ่ะ บายขึ้นอีกรอบนึงเนาะ จังหวะขาขึ้นเราก็ต้องขึ้นตามให้ได้เนาะในตลาดเนาะอย่าสู้ลงเนาะ เขาขึ้นเราให้ขึ้นให้ตามเขาให้เป็นเนาะการขึ้นการเทรดเนาะ คันช่วงมันเขียวเราไปกดขายตลอดนี่รับประกันเนาะพอร์ตบ่โดนก็แตกเนาะ อ่ะไม้นี้บ่มั่นใจปานใดเด้อเนาะบอกเลยว่าไม้นี้บ่มั่นใจปานใดแต่ว่า เนื่องจากว่านำกระเทรดตามหลักสูตรเนาะหรือว่าบทเรียนที่เรียนมาหั้นแหละเนาะบ่ดักตลาดเนาะ ทนได้บ่ทนได้บ่สาม สอง หนึ่งโอเค อ๋อวิบสุดท้ายเลยเนาะบ่เป็นหยังเนาะทุกคนเนาะ อ่าเนาะ บ่เป็นหยังเด้อ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เนาะ เดี๋ยวเราเบิ่งอีกเนาะ โอเคทุกคนไม้นี้ อ่ะ ขายหอมหนึ่งขาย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 เนาะ ขายหอมหนึ่งขึ้นบ่ได้แล้วคือสิขายเนาะ ไม้นี้นี่ มั่นใจเนาะมั่นใจ ไปหมื่นหนึ่งเลยเนาะทุกคนเนาะ อ่าไม้นี้ไปหมื่นหนึ่งเลย เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะว่าสิเป็นจังไดเนาะ สิวินหรือสิลอสเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเด้อ วิบแวบวิบแวบวิบแวบอยู่เนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะ ว่ามันจะทะลุโซนลงมาได้บ่เนาะ อ่าบ่ win เนาะเอาวันนี้พอร์ตเริ่มหลุดลงไปละโอเคเนาะทุกคนเนาะมาไปต่อจังใดเนาะตลาดนี้เนาะโอเคเนาะมันต่ำบ่ต่ำโซนบ่เนาะอืมเริ่มบ่งามเลยนะเนาะโอเคทุกคนอ่ะ buy ขึ้นอีกรอบนึงสิเป็นจังไดเบิ่งดูเนาะ buy ขึ้นอีกรอบนึงคิดว่าตลาดนี้น่าจะพยายามขึ้นไปเรื่อยๆแหละเนาะเพราะช่วงสองเช้านี้ตลาดยังยังเป็นแบบตลาดเทรนอยู่เนาะคันขึ้นก็จะขึ้นคันลงก็จะลงเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันอ่าสวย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 อ่า win เนาะโอ้เนาะทุกคนเนาะพอร์ตเกือบมาไปต่อเนาะทุกคนเนาะไปต่อปัจจุบันนี้นำมีโอกาสเดียวเด้อเนาะถึงจะมี ห้าพันก็อย่าเนาะคันเฮาเดินคันนำเดินหนึ่ง หนึ่ง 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 หนึ่งตีไปหนึ่งเหรียญนี่สิแม่นค่อยจะมี ห้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด โอกาสแต่พอร์ตของนำลดลงมาหลายแล้วเนาะเพื่อจะนั้นพอร์ตเนาะนำจะหาจังหวะเนาะโอเคขายทุกคนอ้าวเน็ตค้างเน็ตบ่ได้เนาะทุกคนเนาะบ่ฮู้ว่าเน็ตเป็นหยังบัดนี้อ้าวอ้าวบ่เดี๋ยวเด้อทุกคนเด้อเน็ตบ่ได้เนาะมาไปต่อเนาะทุกคนเนาะเน็ตเน็ตบ่ได้เนาะเมื่อกี้เนาะโอเคทุกคน buy ขึ้นอีกรอบนึงมาเน็ตกระซาเนาะอ้าวเอาไปเอามาจะเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนแล้วบัดนี้เน็ตช้าแล้วนี่โอ้ออกไปก่อนเลยตึงสุดเนาะทุกคนเนาะแรกๆคิดว่าบ่ทันด้วยซ้ำกดออกตั้งแต่สิบหกวิเนาะเอามาเบิ่งมั่นใจแล้วจะขึ้นจะลงก็ยอมรับได้เนาะไม้นี้นี่มั่นใจสุดเนาะเอามาเบิ่งกันมาเบิ่งกันเนี่ยพอออกตั้งแต่สิบหกวิเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันจะ win หรือจะ loss เนาะมั่นใจแฮงเนาะไม้นี้จึงไปเนาะมาจากพอร์ตเหลือ สามพัน เนาะลดลงไปเมื่อกี้พอร์ต สิบเก้าพัน เนาะลดลงไปเหลือ สามพัน โอเคสวย ເນາະ ຕອນນີ້ມາລະ ຕອນນີ້ນະ ມາໄດ້ ອ່າ ເອີ້ນວ່າ หมื่นสี่ละเนาะ ອ່າ ບໍ່ແມ່ນ หมื่นสี่ สิบเอ็ดพันสี่ร้อย ເນາະ ມາຕໍ່ອີກເນາະ ໂອ້ ຕະຫຼາດນີ້ຖືວ່າບໍ່ເປັນຕາອີ່ຫຼີເນາະທຸกคนเนาะ ມາ ໂອເຄທຸກຄົນ ຂາຍ ໂອ້ ທັນນຳເຂົາບໍ່ລະ ບໍ່ທັນ ໂອ້ ເນັດຊ້າແຮງທຸกคน ເນັດຊ້າແລ້ວບັດນີ້ ອໍ ເນັດເປັນຫຍັງເນາະມື້ນີ້ ໂອ້ຍ ດີວ່າບໍ່ທັນ ຄັນທັນນີ້ເສຍແທ້ ມາ ໄປຕໍ່ເນາະ ເນັດຊ້າແລ້ວວິເຄາະຍັງບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ນະ ອີຫຍັງມັນກໍອ່ານຊ້າໄປໝົດ ມາ ໄມ້ນີ້ ໂອເຄທຸກຄົນ ໄມ້ນີ້ກຽມຕົວ ກຽມຕົວ ເນັ້ນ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  ບາຍ ໄມ້ນີ້ນະ ໝັ້ນໃຈສຸດໄມ້ນີ້ນະ all in ເລີຍແຫຼະໄມ້ນີ້ນີ້ ໝັ້ນໃຈທີ່ສຸດເລີຍໄມ້ນີ້ນະ ບາຍເລີຍ ອິນເຕີເນັດກໍບໍ່ຢາກດີແລ້ວທຸกคนเนาะ ຕະຫຼາດກໍເລີ່ມບໍ່ບໍ່ຢາກງາມລະ ແລກໆນຳກໍບໍ່ຄິດວ່າຊິບໍ່ຢູ່ດົນຂະໜາດນີ້ນະເນາະ ກໍຟ້າວເຂົ້າຟ້າວອອກເນາະ ແຕ່ວ່າອິນເຕີເນັດກໍບໍ່ດີເນາະ ແລ້ວກໍມັນກໍບໍ່ຢາກຄັກລະເນາະ ດຽວຂຽວຂຽວເຂົ້າເລີຍນະ ອີກໄມ້ໜຶ່ງກໍຈະຢຸດເລີຍ ໂອເຄ ອ່າ ໄດ້ ອ່າ สองหมื่นสองพันสามร้อย แล้วเนาะ ປົກກະຕິຕ້ອງເກັບຢູ່ สองหมื่นสี่ ເນາະ ຂາດອີກ สองพัน ເນາະ ມາ ຕາມເປົ້າແຫຼະທຸກຄົນເນາະ ໂອ້ ຍາກເດີ້ທຸກຄົນເດີ້ ບອກເລີຍວ່າຍາກເນາະ ຖ້າທຸກຄົນຊິເຮັດແບບນີ້ນີ້ນະ ບອກເລີຍວ່າບໍ່ແນະນຳເດີ້ ສ່ຽງອີ່ຫຼີເນາະ ແຕ່ວ່ານຳບໍ່ເສຍໃຈ ເພາະວ່າຕົ້ນທຶນນຳ เก้าร้อย ເນາະ เก้าร้อย ກະ ສອງ สองพันสามร้อย ບໍ່ທັນຊ້ຳເນາະ ກະສ່ຽງອີ່ຫຼີເນາະທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າຕົ້ນທຶນຂອງນຳມັນ ທີ່ນຳເອົາມາເທຣດກໍເປັນເງິນເຢັນຢູ່ແລ້ວຫັ້ນນະ ກໍເລີຍວ່າບໍ່ໄດ້ເສຍຫາຍຫຍັງ ກໍເລີຍຕົວເອງກ້າເລີຍແຫຼະເນາະ ເພາະວ່າຄັນບໍ່ກ້າເຮົາກໍຈະບໍ່ນັ້ນເນາະ ໄມ້ນີ້ວ່າຊິໄປບາຍງາມໆນະເນາະ ເນັດປັບເງິນ ມົວແຕ່ປັບເງິນບໍ່ທັນຊ້ຳ ໄມ້ນີ້ງາມແຫຼະເນາະ ໄມ້ນີ້ນີ້ ເມື່ອກີ້ນີ້ປິດບາຍງາມໆ ບໍ່ທັນຊ້ຳ ไปเบิ่งกันติดโซนซะบ่ บ่ฮู้ว่าสิขึ้นได้หรือสิลงต่อเนาะ โอเคอ่ะบายขึ้นอีกรอบนึงซะนะ มาเป็นจั่งใด ทะลุได้บ่ คันทะลุบ่ได้พอร์ตนำเจอไว้อยู่ สองหมื่น เนาะ จะบ่ไปต่อละ เนาะมันความเสี่ยงเกินไป กะถือว่าเก็บกะ บ่ได้เต็มเม็ดเต็มเป้าแล้วนะแต่ก็สิหยุดเนาะ ทะลุได้บ่ อือจักแม่นเนาะ บ่ยอมมา ขาดอีก สี่พัน อีก สี่พัน ไป ขาดอีก สี่พัน มาเบิ่งดู นำเป็นคนที่บ่ยอมเนาะ บอกเลยว่าคันมั่นใจอิหยังแล้วบ่เคยได้ยอมเนาะขึ้นบ่ได้แม่นบ่ขึ้นบ่ได้แม่นบ่ขึ้นอีกบายอีกหนึ่งรอบเนาะเอา มั่นใจแฮงนะว่าตลาดมันจะขึ้นนะ แบบมั่นใจแบบตามหลักการของคอร์สเรียนเลยพอวิเคราะห์ตลาดว่ามันจะขึ้นนะมั่นใจแฮงนะ เบิ่งดู มันยากบ่ตลาดนี่นะฮะ มา โอ้ตื่นเต้นนะเนาะเทรดออนไลน์นี่แบบ รู้สึกว่าอ๋อเมื่อกี้คิดบ่คิดเลยว่าพอร์ตจะกลับมาได้แล้วเนาะ ว่าสิเซาแล้วนะ เมื่อกี้นะว่าจะหยุดก่อนตอนพอร์ตเหลือ สามพัน เนาะ โอเคสวย โอเคทุกคนได้ตามเป้าเลย เนาะ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบสอง เนาะ เก็บได้ตามเป้าเนาะแปดมื้อย้อนหลังเนาะเก็บมื้อละ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ กะมื้อนี้ก็เป็นท้ายเดือนของเดือนนี้พอดีเนาะสรุปแล้วกะจากพอร์ตเก้าร้อยหกสิบ เก้าสิบหกเนาะ กะมาอยู่ได้ สองหมื่น สี่พันแปดร้อยสี่สิบสอง เนาะ ในเดือนหนึ่งกับสองมื้อเนาะทุกคนเนาะ ในสามสิบมื้อซะซะสามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสามในสามสิบสามมื้อเนาะ อ่ะอันนี้ statement การเทรดเนาะโอ้ดูเดือดอีหลีเนาะ อ่ะ อันนี้ statement การเทรดเนาะทุกคนเนาะ อ่ะอันนี้เนาะ โอ้เนาะยอมเด้อทุกคนเด้อคันเป็นอ่าถ้าทุกคนสิมาเก็บแบบน้ำนี้ตลอดเนาะ ก็ แนะนำว่าให้เก็บไปทีละมื้อนะเนาะทุกคนเนาะพอร์ตหมื่นเหรียญเขาก็เก็บอยู่พันเหรียญเนาะ พอร์ต พันหนึ่งก็เก็บร้อยเหรียญพอร์ตร้อยก็เก็บสิบเหรียญเนาะพอร์ตสิบก็เก็บหนึ่งเหรียญเนาะทุกคนเนาะ อ่ะผู้ใดที่อยากเก็บแบบนี้อยู่เนาะก็ ซี เอ็ม ในคลิปนี้ได้เนาะทุกคนเนาะคอมเมนต์กันเนาะ หรือว่าอยากได้คำแนะนำในการเก็บพอร์ตปั้นพอร์ตกะ ถามได้เนาะทุกคนเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ทุกๆการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะสำหรับผู้ใดที่ลงทุนอยู่ก็ศึกษาให้ดีก่อนการลงทุนเนาะทุกคนเนาะอ่ะอันนี้ก็นำเทตามบทเรียนเนาะทุกคนเนาะก็มีได้มีเสียมีได้ที่เสียแต่ว่าระยะยาวเราก็มีกำไรเนาะทุกคนเนาะถ้าเรายึดมั่นในหลักการบทเรียนเนาะอ่าแล้วก็การเงินก็เป็นสิ่งสำคัญเนาะถ้าเรามีเงินหนึ่งเหรียญสิมาหาเงินในตลาดเงินแสนเหรียญเงินหมื่นเหรียญนำไว้เงินพันเหรียญมันยากๆเนาะคันเราบ่มีความรู้แล้วก็ประสบการณ์นำแต่คันคนที่มีความรู้มีประสบการณ์แล้วเงินหนึ่งเหรียญเขาก็มาหาเงินในตลาดได้จริงเนาะแต่ว่ามันก็ยากเนาะหนึ่งในร้อยหนึ่งในพันคนพู้นแหละเนาะฉะนั้นอยากหาเงินมันก็ต้องลงทุนเนาะเนาะอันนี้นำก็เทรดตามหลักการเทรดตามบทเรียนเทรดตามความรู้ที่เราเรียนมาเนาะทุกคนเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะก็ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สิบเนาะลงท้ายวันที่สามสิบเอ็ดของเดือนอ่าห้าพอดีเนาะทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวมื้ออื่นก็จะเริ่มเก็บมื้ออื่นจะเปลี่ยนเป็นเก็บ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเป็นเดือนหกจะเก็บ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะพอร์ตมันสูงแล้วนำก็บ่อยากเก็บมื้อละพันเนาะเพราะว่านำคิดว่ามันสูงเกินไปเนาะอาจจะเฮ็ดให้พอร์ตของนำแตกเนาะเพราะว่าสองวันเนาะ อ่า อี พี เก้ากับ อี พี สิบรู้สึกว่าพอร์ตนี่จนจนเหลือล็อตสุดท้ายเลยจนแบบจนได้เกลี้ยงพอร์ตจน all in พอร์ตขึ้นมาใหม่หั้นนะรู้สึกว่ามองเห็นถึงความเสี่ยงในตลาดละเนาะก็เลยว่าจะลดเปอร์เซ็นต์มันลงเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะอ่ะพอกันไว้ส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะอ่าผู้ใดที่อยากจะลงทุนเนาะผู้ใดที่อยากจะเทรด เบียร์เทรดเนาะหรือว่าเทรด Crypto ก็สามารถปรึกษาเนาะอ่าเบอร์ WhatsApp เราก็จะปะไว้ในกล้องเนาะแล้วก็ Facebook กับ DKnam เนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะ